สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ก็คือช่วงนี้นะคะ ส้มห่างหายการรีวิวเสื้อผ้านะคะ หรือ haul วิดีโอนะคะ ประมาณ 4 เดือนเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือสะสมมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเสื้อผ้าของส้มเนี่ยก็ยังคอนเซปต์เดิมนะคะ ก็คือจะไม่ได้เป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งอะไรมากมายนะคะ ก็จะมีทั้งมือหนึ่งบ้าง มือสองบ้างนะคะ ปะปนกันไปนะคะ ก็อย่ามัวเสียเวลากันเลยนะคะ ลองไปชมกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นเดรสนะคะ ตัวนี้นะคะซื้อมาจากทางใน IG นะคะ ตัวนี้ซื้อมาในราคา 140 บาทนะคะ ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ของ H&M เลยนะคะ ตัวนี้ถือว่าคุ้มสุดๆนะคะ ส้มรู้สึกว่าเวลาที่ส้มใส่เนี่ย ผ้าก็ใส่สบายแล้วก็ไม่อึดอัดด้วย ใส่กับส้นสูงหรือว่าจะใส่กับรองเท้าผ้าใบก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งเลยเนาะ ส้มก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยชุดเดรสเนี่ยเราสามารถที่จะ mix and match ได้ ใส่รองเท้าส้นสูงก็ได้ ใส่ผ้าใบก็ได้ แล้วแต่ว่าเราจะชอบยังไงนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยตัวนี้ ค่ะมาตัวที่2นะคะ ตัวที่2ตัวนี้นะคะ ส้มก็ได้มาในราคา 10 บาท เพื่อนๆฟังไม่ผิดราคาตัวละ10 บาทจริงๆนะคะ ตัวนี้ส้มได้มาจากเปิดท้ายบ้านโป่งนะคะ เปิดท้ายบ้านโป่งเนี่ยก็จะมีทุกวันจันทร์แล้วก็ทุกวันศุกร์ด้วยนะคะ ตัวนี้นี่ก็ถือว่ามันน่ารักมากๆ สามารถ mix and match นะคะ ใส่กับกางเกงขาสั้น หรือจะเป็นขายาวก็ได้นะคะ หรือเราจะทับในก็ได้นะคะ ก็ดูเก๋ไปอีกแบบหนึ่งเลย ชิคๆด้วยนะคะ สามารถจะใส่ไปเที่ยวนะคะ ใส่ไปเดินห้าง ใส่ไปเดินเล่นไปถ่ายรูปไปคาเฟ่ได้ก็คือแบบมันดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ส้มได้มาจากที่โรงเกลือบ้านโป่งเลยนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ใส่กับกางเกงขาสั้นก็น่ารักนะคะ ตอนแรกเนี่ยเอวเขาเนี่ยมันจะยาว เสื้อตัวนี้ก็คือว่ามันจะยาวมากๆ แต่ว่าส้มไปตัดให้เป็นเอวลอยหรือเป็นเสื้อครอปนะคะ มันก็ดูเก๋ดีเนาะ ใส่กับกางเกงขาสั้น ใส่รองเท้าผ้าใบ รองเท้าส้นสูงก็น่ารักดีไปอีกแบบนะคะ ตัวนี้นะคะราคา 40 บาทค่ะ นี่ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นงานเกาหลีด้วยนะคะ ตัวต่อไปนะคะเป็นกางเกงตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นมือหนึ่งเลยนะคะ ส้มได้จากที่เปิดท้ายบ้านโป่งนะคะ ตัวนี้เนี่ยส้มซื้อมาในราคา 220 บาทนะคะ แต่ว่าส้มใช้คนละครึ่งนะคะ ก็เลยจ่ายไปแค่ 110 บาทเท่านั้นเองนะคะ นี่ ป้ายก็จะเขียนว่า Beauty นะคะ ผ้าดีมากๆเลยนะคะ เวลาใส่ก็คือจะเข้ารูปมากๆ และที่สำคัญสิ่งที่ชอบก็คือมันไม่สั้นเกินไปแล้วก็ไม่ยาวเกินไปด้วย Mix and Match กับอะไรก็สวยมากๆเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็เหมือนเดิมเลยเป็นกางเกงนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นทรงเดียวกับตัวเมื่อกี้เลยนะคะ ตัวนี้ส้มสั่งจากทางใน Shopee นะคะ ตกตัวละ 233 บาทนะคะ จริงๆแล้วว่าส้มไปตามหาที่ เปิดท้ายบ้านโป่งนะคะ ก็ไม่มีไซส์ L เลย เพราะว่าส้มเนี่ยใส่ไซส์ L นะคะ นี่เดี๋ยวส้มจะขึ้นร้านให้ดูนะคะ ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ไปสั่งร้านนี้ได้เลยนะคะ ก็ทรงสวยมากๆนะคะ อย่างที่บอกอะค่ะว่ากางเกงพวกนี้มันเป็นกางเกงเอวสูงแล้วสูงจริงๆเลยนะคะ เหนือสะดือมามากเลยเวลาใส่เนี่ยก็คือจะออกมาสวยมากๆเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะเป็นกางเกงยีนนะคะ ที่ส้มได้มาจาก โรงเกลือบ้านโป่งนะคะ ก็เป็นกางเกงยีนทรงมัมนะคะ สีขาวหรือเปล่าส้มก็ไม่รู้ น่าจะเป็นสีขาว liner denim นะคะ ทรงสวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเอว จริงๆแล้วมันเป็นเอว30นะคะ แต่ว่าส้มไปเย็บข้างเข้าแล้วส้มเย็บเองด้วยนะคะ ก็คือแบบว่าสอยได้เองเย็บเองเลยให้เป็นเอว29นะคะ เพราะว่าส้มเอวส้มก็คือ28 29นะคะ รู้ไหมว่าส้มซื้อตัวนี้เท่าไหร่ 40 บาทเท่านั้น ซึ่งคุ้มมากๆ ทรงสวยอะไรสวย คือเราไม่ต้องไปซื้อกางเกงตัวละเป็นพันสองพันเลย อย่างบางแบรนด์เงี้ย 2-3 พันขึ้นอย่างเงี้ย คือแล้วช่วงเนี้ยช่วงโควิดอะคือเราไม่มีเงินไปซื้ออยู่แล้วนึกออกไหมส้มมีความรู้สึกว่าผู้หญิงเราเนี่ยจะแต่งตัวแบบไหนนะคะ ขอให้มีความมั่นใจในการแต่งตัว เพราะว่าถ้าเกิดเรามั่นใจอะใส่อะไรก็สวย ตัวต่อไปนะคะก็ยังอยู่ที่โรงเกลือบ้านโป่งนะคะ ก็ส้มก็จะได้เสื้อตัวนี้มานะคะของ Stanford นะคะ by Indonesia นะคะ ยอมรับเลยว่าผ้าดีมากๆนะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ oversize ส้มเห็นปุ๊บส้มเอาเลย เพราะว่าสีที่ส้มอยากได้เนี่ยคือสีม่วงอ่อนหรือสีพาสเทล แล้วมันหายากมากๆเลยนะสีพาสเทลอ่ะ คือจะใส่แบบเป็น mix and match กับอะไรก็ได้นะ เพราะว่าเสื้อ oversize แบบเนี้ยมันไม่มีเอาอยู่แล้ว เราสามารถใส่คลุมหรือใส่เดี่ยวก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ส้มก็ได้มาจากก็คือเปิดท้ายที่บ้านโป่งนะคะ ก็จะเป็นเสื้อสายเดี่ยวนะคะ ใส่ง่ายๆ ตัวนี้ราคา 120 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะคะ จะ mix and match ทับในใส่กับกางเกงขาสั้นหรือว่ากางเกงขายาวก็ถือว่าดีเลยนะคะ เนื้อผ้าเนี่ยเป็นเนื้อผ้าที่ดีมากๆเลยนะคะ ลื่นใส่สบายนะคะ แล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะคะ สาวๆคนไหนนะคะที่ขี้ร้อนเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าซื้อเสื้อสายเดี่ยวมาใส่แล้วก็เป็นผ้าแบบเนี้ย คือมันไม่มีเอาอะใส่ได้ตลอด ใส่เสร็จปั๊บนะคะ เราจะสามารถใส่กับ blazer แบบนี้ก็ได้นะคะ ใส่ทับมันก็ดูเก๋ๆได้เหมือนกันนะคะ ค่ะตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นสายเดี่ยวสีขาวตัวนี้นะคะคอวีนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นป้ายของวาโก้ด้วยนะ บอกเลยนะคะ ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะจ๊ะ เป็นป้ายของวาโก้เนาะ แต่ว่ามันเป็นมือสอง ตัวนี้นะคะซื้อมาในราคา 10 บาทเท่านั้น 10 บาทจริงๆ ก็ได้จากร้านเดิมนะคะ ร้านที่เปิดท้ายที่บ้านโป่งนะคะ เป็นผ้าดีมากใส่สบายนะคะ เราสามารถ mix and match กับอะไรก็ได้นะ ก็ถือว่าตัวนี้ก็คุ้มมากๆเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ได้มาจากตลาดโรงเกลือนวะนะคะ ตัวนี้ได้มาก็คือในราคา 25 บาท ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ส้มเคยใส่ไปแล้วนะคะ ที่หัวหินนะคะ เคยใส่ไปครั้งหนึ่ง บอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ ใส่คู่กับกางเกงขาสั้นขายาวได้หมดเลยนะคะ แพทเทิร์นด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น smock แบบนี้เลย สามารถใส่ไปทะเลไปเที่ยวได้ทุกโอกาสเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็ได้มาจากที่ตลาดนวะเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อมือหนึ่งสายเดียวนะคะ ตัวนี้ส้มจะชอบมากเลย detail ของเขานะคะ ก็จะเป็นลายฉลุลายดอกแบบนี้เลยนะคะที่ส้มใส่เนี่ยส้มไม่ใส่เสื้อในเลยนะคะ ก็คือใส่แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีฟองน้ำให้เราพร้อมเลยนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นยิง smock ประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้100 บาทนะคะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงแล้วก็ไม่แรงเกินไปนะคะ ตัวต่อไปนะคะส้มก็ได้มานะคะ จากที่ ตลาดโรงเกลือบ้านโป่งนะคะ ก็คือเป็นเสื้อลายดอกนะคะ เวลาใส่เนี่ยจะสามารถปล่อยก็ได้หรือว่าจะ mix and match กับเสื้อหรือว่ากางเกงแบบไหนก็ได้ หรือว่าจะทับในก็ได้ก็ดูเก๋ไปอีกแบบหนึ่งหรือว่าจะผูกก็ได้ สามารถใส่ไปเที่ยวใส่ไปเดินเล่นได้หมดเลย อันนี้ก็คือแบบเลิศ <laughs> ค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ ตัวนี้ได้มาตัวละ 20 บาทนะคะ ก็จะเป็นมือสองได้มาจากที่เปิดท้ายบ้านโป่งเนาะ ตัวนี้เนี่ยผ้าดีมากๆเลยนะคะ เวลาที่ส้มใส่เนี่ย ส้มก็จะชอบผูกเอวมากๆ เวลาผูกเอวอ่ะ มันก็จะดูแบบ เปลี่ยนลุคไปเป็นอีกแบบหนึ่ง หรือว่าถ้าเกิดเราจะเรียบร้อยเราก็จะปล่อยก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะ ค่ะมาถึงตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะเป็น blazer นะคะ ถ้ามองไกลๆแบบนี้จะมองว่าเป็น blazer ลายเสือแต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะ มันเป็นลายเลขาคณิตนะคะ ตัวนี้ได้มาราคา 10 บาท คือถูกมากๆนะคะ ก็ถือว่าส้มโชคดีมากๆนะคะ ที่ได้ตัวนี้มานะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว haul เสื้อผ้านะคะ ที่ส้มได้มาจากในสถานที่ต่างๆนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับส้มด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ไปละค่ะ